一部春秋事，千年不成泪。成败难长久，兴亡在转瞬间。总在茶以后啊，功与后人说，多少心酸话因果。百战九河山，古来功难成。江山几许残，荒山从是何年？文章写不尽，悠悠沧桑事。悲欢岁月尽无情。长江长千里，黄河水不停。江山依旧，人事已非，只剩古月照今生。莫负古圣贤，笑里朝英雄，再造一个辉煌的汉江河当涂。百战九河山，古来功难水，江山几聚散，荒生从是何年？文章写不尽，悠悠沧桑事，悲欢岁月尽无情。长江长千里，黄河水不停。江山依旧，人事已非，只身赴约照京城。我不顾身险，笑里朝英雄，再造一个辉煌的汉江河堂主。长江长千里，黄河水不停。江山依旧，人事已非，只身赴约照京城。我不顾身险，笑里朝英雄，再造一个辉煌的汉江河堂主，再造一个辉煌的汉江河堂主。
ครั้งที่แล้วเราศึกษาจบบทที่ 8 นะครับ ทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่ในบทที่ 9 บทที่ 9 นี้เนี่ยเป็นบทที่สั้นมากนะครับ มีชื่อว่าธรรมพิทักษ์ ทีนี้ทำไมถึงเป็นหัวเรื่องที่ชื่อว่าธรรมพิทักษ์ ก็คือพิทักษ์ธรรมนั่นเอง หู้ฝาผิง ทีนี้ทำไมถึงบอกว่าเป็นธรรมพิทักษ์ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยได้พูดถึงเรื่องราวที่บูเช็คเทียนได้มีการส่ง ราชองค์การมาเพื่อที่จะมาขอนิมนต์เชิญท่านเว่ยหล่างนี้เนี่ยให้เข้าวังหลวงนะครับ ถ้าพูดถึงบูเช็คเทียนเนี่ยทุกคนก็ เข้าใจไหมครับว่าบูเช็คเทียนคือใคร รู้จักบูเช็คเทียนไหม รู้แต่ว่าเป็นพระจักรพรรดินีใช่ไหมครับแล้วเนื้อหาสาระเป็นยังไงรู้ไหม ต้องปูก่อนที่เราจะเข้าสู่ในเนื้อหาของบูเช็คเทียน บูเช็คเทียนเนี่ย ก็คือเป็นกษัตริย์หญิงองค์เดียวองค์แรก และองค์เดียวด้วยของแผ่นดินจีน อยู่ในสมัยไหนอะราชวงศ์ถัง ราชวงศ์ถังเนี่ยก็ทุกท่านถ้าพูดถึงราชวงศ์ถังเรานึกถึงใคร ราชวงศ์ถังเรานึกถึงนี่เลยพระถังซัมจั๋ง พระถังซัมจั๋งเกิดอยู่ในช่วงสมัยราชวงศ์ถังกษัตริย์ถังไท่จงเนาะ ถังไท่จงคือใครถังไท่จงเป็นกษัตริย์องค์ที่สอง องค์แรกก็คือบิดาของถังไท่จงชื่อว่าถังเกาจู่แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยผู้ที่เป็นผู้สถาปนาราชวงศ์ถังนะจริงๆเนี่ยคือถังไท่จง ก็มีบทบาทในการที่สู้รบทำศึก แล้วก็สถาปนาแต่ว่าด้วยความที่ว่า ถังเกาจู่เนี่ยเป็นบิดาแล้วก็เป็นผู้มีคุณธรรมสูงมากดังนั้นเนี่ยจึงเชิดชูให้เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ถัง แล้วก็ถังไท่จงนี้เนี่ยก็ อยู่ในช่วงยุคสมัยเรียกว่าเจินกวน สมัยก่อนนี้เนี่ย พอหลังจากที่ได้มีการสถาปนาราชวงศ์หรือว่าขึ้นครองราชย์ไปแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการ ตั้งชื่อของรัชสมัย รัชสมัยของทางถังไท่จงขึ้นครองราชย์ปุ๊บ ก็จะมีการเรียกรัชสมัยอะไรปีที่หนึ่ง ของสมัยของถังไท่จงก็จะเรียกว่าเจินกวนนะครับเจินกวนปีที่หนึ่งก็คือเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นครองราชย์ก็จะเรียกว่าเจินกวนปีที่หนึ่งอย่างนี้เป็นต้น ถังไท่จงเป็นองค์ที่สอง แล้วถัดมาก็คือบุตรชายก็คือถังเกาจง แล้วองค์ที่ สี่ก็คือถัง จงจงก็คือที่มีพูดถึงอยู่ในเนื้อหาของ พระสูตรเว่ยหล่างฉบับนี้ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรสลับซับซ้อนหน่อยถังจงจงใช่ไหมเมื่อกี้บอกถังจงจงขึ้นครองราชย์สองครั้ง <laughs> ทุกท่านคงจะงงไหม ทำไมขึ้นครองราชย์สองครั้งล่ะเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ เราก็ทราบดีว่ากษัตริย์เนี่ยจะต้องมีเมียเยอะเมียเนี่ยจะเรียกว่านางสนม ใช่ไหมครับสนมประจำวังนู้นวังนั้นวังนี้แล้วแต่ว่าจะอยู่ที่วังอะไรชื่ออะไรแล้วก็สนมเนี่ยของทางกษัตริย์เนี่ย ของจีนนะ โอ้โหไม่รู้เท่าไหร่สงสัยมีเป็นร้อยอ่ะ มีเป็นร้อยอ่ะแล้วก็แน่นอนครับใครก็ตามที่สวยงามเขาก็ดึงเข้าวังหมดเลย ใช่ไหมฮะพอดึงเข้าวังมาปุ๊บเนี่ย ก็ไม่แน่ว่าทุกคนจะได้มีโอกาสที่จะได้เข้าเฝ้าถังกษัตริย์ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้มีโอกาสนั้น ทีนี้ตัวของอู่เจ๋อเทียนหรือบูเช็คเทียนนี้เนี่ย ก็เข้าวังหลวง ในตำแหน่งที่ว่าจะเป็นพระสนม นางสนม ก็ อายุแค่10 กว่าๆเองหน้าตาดีก็ถูกเรียกเข้าวัง แต่ว่าเท่าที่ประวัตินั้นก็คือไม่เคยได้มีโอกาสได้อยู่ร่วมห้องเดียวกันกับถางไท่จงเลย แต่ทีนี้ ตามธรรมเนียมในสมัยก่อน พอกษัตริย์เนี่ยสวรรคตไปแล้ว เขาเรียกว่าเมีย ของกษัตริย์ทั้งหมดก็คือพวกสนมทั้งหมดนี้เนี่ยต้องบวชชีทั้งหมด บวชเป็นภิกษุณีทั้งหมดเพราะอะไรครับห้ามให้คนอื่นมายุ่งอันนี้คือมันเป็นของกษัตริย์องค์กรอย่างนี้ต้องบังคับบวชพระหมดเลย บวชเป็นภิกษุณีหมดเลย ทีนี้เนี่ยตัวของบุตรชายของถางไท่จง ก็คือ ถางเกาจง ซึ่งจะขึ้นครองราชย์ต่อจากถางไท่จงนั้น เกิดได้ต้องใจถูกใจ นางสนมบูเช็คเทียนนี้ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วรู้จักกันก็ชอบกันเห็นแล้วชอบกันแต่ยังไม่ถึงขนาดที่ว่ามีการพูดคุยไปมาหาสู่คือเห็นแล้วรู้สึกว่าถูกใจ แล้วทีนี้จนกระทั่ง ถังไท่จงผู้เป็นบิดาเนี่ยสวรรคตไปแล้วแน่นอนครับสนมทั้งหมดต้องบวชเป็นภิกษุณีหมดเลย อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งนะครับเป็นวัดหลวง แล้วก็พอหลังจากที่ถังเกาจงเนี่ยถังเกาจงขึ้นครองราชย์มีอยู่ครั้งหนึ่งก็ได้มีโอกาสไปที่วัดแห่งนี้ไปทำบุญแล้วก็ได้เจอกับ นางสนมก็คือบูเช็คเทียนนี่แหละจริงๆบูเช็คเทียนคือเรียกเอาทีหลัง อันนั้นเขาเรียกว่าอู่ไม่เหนียงนะครับตอนนั้นชื่อเป็นแบบนี้ ก็เห็นแล้วก็จำได้ แล้วความรู้สึกที่มันชอบพอนั้นเนี่ยก็กลับมา แต่ปรากฏว่าในตอนนั้นมันมีเรื่องราววุ่นวายนิดหน่อยก็คือว่า แน่นอนครับ กษัตริย์มันก็ต้องมีภรรยาหลายคนใช่ไหม ภรรยาก็มักที่จะยังไงอะแข่งแย่งชิงดีกันพอมันชิงดีกันก็ต้องเล่นอะไรฮะวิชามารกันเยอะ ก็อาจจะถึงขนาดทำกันถึงตายเลยก็มีนะครับทีนี้ในตอนนั้นเนี่ย ถังเกาจงกำลังถูกใจกับสนม องค์หนึ่ง แล้วคนที่เป็นก็เรียกว่าเมียหลวงนะเอาได้เข้าใจง่ายๆหน่อย เป็นฮองเฮา เมียหลวงนี่แหละ ก็ชิงดีชิงเด่นไม่อยากให้สามีตัวเองเนี่ยคือไปอยู่กับผู้หญิงคนนี้มากนัก ก็เลยคิดว่าเอ๊ะนั้นแอบดูเอ๊ะถังเกาจงนี้รู้สึกว่าจะชอบกับภิกษุณีรูปนี้เนาะซึ่งก็คือเป็นอดีตภรรยาเป็นสนมของทางบิดา ก็เลยออกอุบายว่า เชิญเข้าวังเลยไหม ถูกใจอยู่แล้วเนี่ยพอมีคนบอกว่าเชิญเข้าวังก็ดีก็เลยเอาเข้าวังก็เลยแต่ง ให้เป็นสนม เพื่อที่อะไรฮะ ดึงความ รู้สึกที่ชอบพอกับสนมอีกคนหนึ่งนั้นน่ะให้ดึงเวลานี้มาอยู่กับเรา มาอยู่กับบูเช็คเทียนแล้วบูเช็คเทียนเนี่ยก็ยังไงครับก็ยังไงก็คือจะต้องขึ้นตรงกับฮองเฮาองค์นี้ ใช่แล้วป่ะฮะมันก็เป็นพวกเดียวกันดึงเป็นพวก ก็คิดเอาไว้อย่างนี้แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเลยเนาะบูเช็คเทียนเนี่ยก็เป็นคนที่เข้มแข็ง แล้วก็เป็นคนที่มีอุบายเยอะเป็นคนที่บางทีกล วิธีการนี้ก็โหดเหี้ยม ปรากฏว่าทำไปทำมาเนี่ยคือแทนที่ว่าจะมาเป็นพวกเดียวกันทำไปทำมาบูเช็คเทียนนี้เนี่ยคือดึงความโปรดปรานของถังเกาจงเพราะถังเกาจงเมื่อก่อนก็ชอบอยู่แล้วเนาะ ก็สามารถที่จะดึงใจแบบ 100% เลยมาอยู่กับบูเช็คเทียนและแน่นอนครับผู้หญิงคนอื่นๆนั้นก็ถูกบูเช็คเทียนนี้ใช้วิธีไม่ว่าจะฆ่าตายบ้างไม่ว่าจะ ปลดออกจากตำแหน่งบ้างใส่ร้ายป้ายสีบ้างทำไปทำมาบูเช็คเทียนได้ขึ้นเป็นสนมเอกเป็นเมียหลวงแทน รายละเอียดนี้มันไม่ต้องไปลงลึกมากเอาประมาณอย่างนี้ ก็ขึ้นมาเป็นสนมแทนนางสนมเอกแทนเป็นฮองเฮาเลย แล้วพอตั้งแต่นั้นมาทุกท่านครับก็เลยเป็นช่วงยุคเวลาที่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นกษัตริย์แต่ทั้งสองท่านนี้คือถังเกาจงพร้อมกับบูเช็คเทียนนี้เนี่ยออกว่าราชการทุกคนนี้ต่างก็รู้กันว่าแผ่นดินถังนี่เหมือนมีกษัตริย์สององค์ ถึงแม้จะชื่อไม่ได้เป็นกษัตริย์ดูสิครับว่าอำนาจบารมีนั้นสูงแค่ไหน สูงมากเลยอะ แล้วถังเกาจงนี้ก็น่าจะโอนอ่อนผ่อนตามเนาะแต่ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่ง รู้สึกว่าจะมีขุนนางคนหนึ่งเนี่ยก็กำลังคุยปรึกษากันว่า ปลดบูเช็คเทียนออกจากตำแหน่งฮองเฮาซะแล้วถังเกาจงก็เหมือนกับจะเห็นดีด้วยแต่ข่าวรั่วไหลออกไปบูเช็คเทียนรู้ปุ๊บก็เข้าไปหาถังเกาจงเลยบอกว่าได้ข่าวว่าท่านจะปลดเราเหรอ เปล่าคุยไปคุยมาก็ไม่กล้าปลดเนาะแต่ผลร้ายคืออะไรยังไงรู้ไหมฮะ ขุนนางคนนั้นเนี่ยโดนฆ่าหมดตระกูลเลย ตายหมดเลยทั้งตระกูลเลยนะ โหดไหม โหดมาก แล้วทีนี้ตอนหลังถังเกาจงก็เป็นคนเขาเรียกว่าเป็นโรคบ้านบุญ ไม่สามารถออกว่าราชการได้จึงทำให้บูเช็คเทียนนี้เนี่ยคุมทุกอย่างแต่เพียงผู้เดียว นะแล้วก็ ตอนหลังถังเกาจงก็สวรรคต พอสวรรคตปุ๊บก็เอาลูกชายคนโตเนาะซึ่งเป็นรัชทายาทก็ขึ้นตำแหน่งมาก็คือถังจงจงดังนั้นในพระสูตรเว่ยหล่างเนี่ยที่พูดถึงพระจักรพรรดินีบูเช็คเทียนและ จักรพรรดิถังจงจงนั้นนะถังจงจงนี่คือเป็นลูกชาย นะครับ ทุกท่านก็ดูสิครับว่าเมื่อก่อนสามีเนี่ย เขายังข่มสามี ลูกชายจะเหลือไหมอะ ไม่เหลือก็เป็นแค่ตำแหน่งเป็นกษัตริย์แต่จริงๆคนที่คุมทั้งหมดก็คือบูเช็คเทียน แล้วทีนี้เนี่ย ก็ถังจงจงก็ขึ้นครองราชย์แต่แน่นอนครับอำนาจสิทธิ์ขาดอะไรก็ไม่มี เนาะทุกอย่างก็ต้องผ่านแม่หมดเลย แล้วทีนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งจะมีการแต่งตั้งตำแหน่งขุนนาง ขึ้นมาเป็นอุปราช ถางจงจงอยากจะแต่งตั้งคนนี้ตามข้อเสนอของขุนนางคนหนึ่ง บอกว่าจะแต่งตั้งคนนี้ พอบูเช็คเทียนทราบปุ๊บโมโห เพราะว่าขัดคำสั่งแม่ไง ปลดกษัตริย์ ปลดถางจงจงออกไปเลยไม่ให้เป็นกษัตริย์แล้วให้เป็นแค่อ๋องแล้วก็เนรเทศไปอยู่ที่เมืองอีกเมืองหนึ่งอ่ะ ท่านดูสิ อำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดินไหม บูเช็คเทียนนี่อำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดินจริงๆในช่วงนั้นไม่มีใครกล้ายุ่งเลยนะใหญ่ที่สุดแล้ว แล้วทีนี้แต่งตั้งใครแต่งตั้งลูกคนที่สี่ขึ้นมาเป็นกษัตริย์คือถางยุ่ยจง แต่แน่นอนครับลูกชายคนโตเนี่ยก็ยังไม่มีบารมีอะไรจะเทียบกับแม่ได้แล้วลูกคนที่สี่นี้จะสู้อะไรได้ล่ะแต่ก็อยู่ได้ไม่นานก็ปลด ถางยุ่ยจงแล้วยังไงต่อตัวเองขึ้นเป็นฮ่องเต้ซะเองเลยเป็นฮ่องเต้หญิงองค์แรก นะครับแล้วก็ มันมีเรื่องอะไรที่มันดูสลับซับซ้อนมากเพราะว่า บูเช็คเทียนนี้เนี่ยก็น่าจะตัณหาราคะมาก ก็มีเลี้ยงผู้หญิง ถ้ากษัตริย์ก็เลี้ยงนางสนมใช่ไหมมีผู้หญิงเยอะ ทาง บูเช็คเทียนนี้เนี่ยก็เลี้ยงผู้ชายไว้เยอะ ไปเลี้ยงผู้ชายไว้เยอะแต่ว่าเพื่อไม่ให้ดูน่าเกลียด มีคนหนึ่งเนี่ย เลี้ยงภาษาบ้านเราก็เรียกว่าเลี้ยงต้อยใช่ไหม ก็มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งเนี่ยก็ถูกแนะนำถูกใจเอามา เป็น อยู่ในวังแต่เพื่อไม่ให้เขาดูแล้วน่าเกลียดจนเกินไปทำยังไงรู้ไหมครับก็ออกอุบายให้ผู้ชายคนนี้บวชเป็นพระซะแล้วก็อยู่ในวัง ท่านดูสิว่าทำผิดธรรมเนียมผิดจารีตมันดูวิปริตไปหมดแล้วอะ เอามาบวชเป็นพระคนจะได้ไม่สงสัย แล้วอยู่ในวัง หมายถึงอะไร ก็มีอะไรกับพระรูปนี้อะสิแล้วกลายเป็นว่า เนี่ยคือชายคนโปรดของบูเช็คเทียนคนนี้ก็เป็นคนสนิท คนสนิทถึงขนาดที่ยังไงครับสั่งให้ไปสร้างศาลบูชาบรรพบุรุษก็เรียกว่าหมิงถัง ทุกท่านแล้วหมิงถังมันเป็นยังไงมันใหญ่ยังไงทุกท่านครับไอ้เรื่องความใหญ่ไม่ต้องไปสนใจว่าใหญ่ยังไงแต่จะบอกว่าไอ้รูปปั้นเนี่ยซึ่งอยู่ในศาลบูชาวิหารแห่งนี้เนี่ยรูปปั้นนะหล่อจากทองเหลืองนะ เอาแค่นิ้วก้อยนิ้วเดียวนะ นิ้วก้อยนิ้วเดียวเขาว่ากันว่า คนอยู่ในนั้นได้10 กว่าคน <laughs> แล้วไอ้ที่บอกวิหารนี้จะใหญ่แค่ไหนอะ นึกภาพออกไหม โอ้โหดูบูเช็คเทียนนี่ใช้เงินใช้ทองขนาดเนี้ยเอาแค่นิ้วก้อยของรูปปั้นเนี่ยซึ่งเป็นการหล่อจากทองเหลืองอ่ะก็อยู่ได้10 กว่าคน ดูมันใหญ่โตขนาดไหนอะ แล้ว ในตอนหลัง ก็ขึ้นเป็นกษัตริย์ จักรพรรดินีนะครับ แล้วก็ ทุกท่านมาดูในพระสูตรเว่ยหล่างบทที่1ตอนท่อนที่1เลย ปีเสินหลงที่1เสินหลงที่1 15ค่ำเดือนอ้าย พอดีวันนี้ก็ไปนั่งอ่านประวัติของบูเช็คเทียนแล้วก็อ่านมาจนถึงตอนหลังว่าเขาถูกโค่น ราชอำนาจยังไง ก็คือว่า เขาถูกโค่นราชอำนาจเมื่อตอนที่บูเช็คเทียนป่วยแล้ว ตอนนั้นป่วยหนักมาก แล้วก็มันมีคนเนี่ยแซ่จังอยู่2คน คอยเฝ้าดูแลอยู่แล้วคนแซ่จัง2คนนี่คือใครผู้ชายเนี่ย แน่นอนครับก็เป็นชายสนิทนั่นแหละก็เอามาเลี้ยงดูเป็นในฐานะที่ว่าเป็น จะเรียกยังไงเนี่ยถ้าปกติเราเรียกว่าเมียน้อยอันนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นผัวน้อย ก็เป็นคนแซ่จัง2คนชายคนสนิทคอยเฝ้าดูแลอยู่แต่ว่ามันมีทหารราชองครักษ์อยู่ในวังหลวงอยากจะโค่นบูเช็คเทียนต้องนานแล้วก็เลยสมคบร่วมคิดกับพวกหัวหน้าราชองครักษ์ประมาณร่วม500คนถือจังหวะที่บูเช็คเทียนป่วยนี่เนี่ยบุกเข้าไปแล้วจับคนแซ่จัง2คนซึ่งเป็นผัวน้อยของทางบูเช็คเทียนเนี่ยเอาไปประหารชีวิตซะ แล้วก็ยังไงครับบังคับขู่เข็นให้บูเช็คเทียนนี้เนี่ยคือสละราชสมบัติแล้วก็แต่งตั้งฮ่องเต้ใหม่ ดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่า บูเช็คเทียนเนี่ยก็ต้องลงจากราชสมบัติแล้วก็ไปเอา ลูกชายคนโตก็คือถังจงจง ที่โทนปลดไปครั้งเมื่อครั้งแรกอะจำได้ไหมรัชทายาทแล้วก็ขึ้นเป็นฮ่องเต้ได้ไม่กี่ปีเองก็โดนปลดไปแล้ว เอากลับมาแล้วก็แต่งตั้งที่เป็นฮ่องเต้ใหม่ นั้นถังจงจงขึ้นครองราชย์2ครั้ง เข้าใจยังรายละเอียดมันเป็นอย่างนี้ตรงกลางขั้นคือบูเช็คเทียนนั้นเนี่ยคือยึดเอาไว้เปลี่ยนจากราชวงศ์ถังเป็นราชวงศ์โจว นะครับแล้วก็ตัวเองก็เรียกบูเช็คเทียนคำว่าบูเช็คเทียนนี่คือบูเนี่ยคือเป็นแส้ เทียนเนี่ยคือฟ้าเช็คเทียนก็คือเหมือนกับเสมอฟ้า สูงขนาดนั้นน่ะคือสูงที่สุดแล้วอ่ะแล้วตอนนั้นจริงๆเขาก็ล้นอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดินไม่มีใครกล้าที่จะทำอะไรได้เลยจริงๆแล้วในช่วงบูเช็คเทียนนี้อยู่เนี่ย เขาใช้วิธีอะไรเขาใช้วิธีปกครองประชาชนโดย เขามีหล่อเป็นตู้ ทองเหลืองใหญ่ตั้งอยู่หน้าวัง แล้วก็บอกว่าใคร ล้วนสามารถเขียนจดหมายฟ้องได้ ส่งมาที่ตู้นี้เลยใครเขียนจดหมายฟ้องมาไม่แบ่งแยกยากดีมีจน สามารถทำได้หมดไม่จำกัดสิทธิ์ฟังเหมือนดูดีไหม ฟังเหมือนดูดีแล้วเขายังมีประกาศเป็นกฎด้วยว่าแล้วจะไม่เอาผิดด้วยแล้วคนฟ้องจะให้ตำแหน่งด้วย ทุกท่านรู้ไหมครับว่ามีการบันทึกในประวัติศาสตร์นะ ดูเหมือนดีนะเปิดโอกาสให้คนฟ้องเพื่อที่จะรู้ไอ้ใครมีปัญหาอะไรฟ้องมาเลยเดี๋ยวท่านแล้วยังโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือบูเช็คเทียนจะออก มารับฟังคนนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ สามัญชนคนธรรมดาก็จะออกมารับฟัง ถ้ามีเหตุมีผลจะให้ตำแหน่งด้วย ดูเหมือนดีใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้ มีอยู่คนหนึ่ง ล่ำลือกันว่าเป็นคนขายแป้งทอดนี่แหละ เป็นคนขายแป้งแล้วก็ ไปฟ้องใครฟ้องขุนนางคนหนึ่งว่ากำลังสมคบก่อการกบฏบูเช็คเทียนก็เลยเรียกมาพบแน่นอนครับไม่รู้ว่าจริงไม่จริงคนนั้นน่ะซวยแล้วโดนฟ้องอ่ะ โดนประหารชีวิต แต่คนที่ฟ้องเนี่ยซึ่งอาชีพเป็นเพียงแค่คนทอดแป้งนี้เนี่ยทุกท่านรู้ไหมครับว่าขึ้นเป็นนายพลเลย และมีคนหนึ่งคนตกงาน ก็ฟ้องนายอำเภอประจำหมู่บ้านของเขาว่าคิดคดก่อการกบฏจริงไม่จริงไม่รู้ พอฟ้องปุ๊บบูเช็คเทียนเรียกเข้าพบ บอกว่าเป็นอย่างนี้คนนี้คิดคดก่อการกบฏคนนั้นตายโดนฟ้องตายตัวที่คนฟ้องเนี่ย คนที่โดนฟ้องตายคนฟ้องเนี่ยขึ้นเป็นนายพล ดังนั้น ในช่วงนั้นก็เลยกลายเป็นไม่รู้ฟ้องจริงไม่จริงมีมูลไม่มีมูลเนี่ยไม่รู้แต่สองเคสนี้เนี่ยน่าจะบอกให้เห็นว่า คือมีคนเนี่ยอยากไต่เต้าเป็นขุนนาง อาศัยแบบนี้ไง ฟ้องซะเลย คนนั้นโดนฆ่าตัวเขาก็ได้ตำแหน่ง มันมีเหตุการณ์แบบนี้ก็แสดงว่านี่แค่สองเหตุการณ์นะแสดงว่ามันน่าจะมีมากกว่านี้ แล้วปัญหาหลักก็คือบูเช็คเทียนเนี่ยน่าจะหูเบา แล้วก็ โหดเหี้ยม ใช้วิธีโหดเหี้ยมปกครองแผ่นดินแบบนี้ทำให้ยังไงครับทุกคนไม่กล้าหือ ทุกคนก็เลยสงบสุขไม่กล้าทำอะไรบูเช็คเทียนก็เลย อยู่ในอำนาจบารมีที่สูงมากไม่มีใครกล้ายุ่ง นะครับจนกระทั่งในภายหลังเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไงว่าโดนพวกที่เขา รวมหัวกับทหารองครักษ์อยู่ในวังหลวง500คนแล้วก็ไป ฆ่าคนสนิทของบูเช็คเทียน2คนแล้วก็บังคับให้เขาเนี่ยสละราชสมบัติแล้วก็เอาถังจงชงเนี่ยกลับมาขึ้นครองราชย์ แล้วก็เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาตอนไหน เกิดขึ้นมาตอน ก็ไปดูเวลาเนาะมันตรงกับเวลาในพระสูตรเว่ยหลังนี้เลยเกิดขึ้นเมื่อตอน ปีเสินหลงที่1เดือนอ้ายเหมือนกันแต่วันที่ไม่รู้ เดือนอ้ายแต่วันที่ไม่รู้แต่ว่าในพระสูตรเว่ยหล่างนี้เนี่ยมีพูดถึงใครครับพระจักรพรรดิจงจงและก็พระจักรพรรดินีเจ๋อเทียน ตอนนั้นในตอนนั้นเนี่ยคือจงจงขึ้นเป็นฮ่องเต้แล้ว ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นหรืออาจจะคาบเกี่ยว ก่อนหลังยังไงอันนี้คือไม่ทราบนะครับ อันนี้พอจะเข้าใจที่มาที่ไปหรือยัง บูเช็คเทียนเหตุการณ์ที่ป่วยหนักแล้วก็ถูกคนเนี่ยคือ บังคับขู่เข็นให้สละราชสมบัตินั่นคือตรงกับเสินหลงที่1เดือนอ้าย แต่ตรงนี้คือ15ค่ำนะ ในพระสูตรเว่ยหล่างเขียนเอาไว้อย่างนี้ น่าจะอยู่ช่วงเวลานั้นแหละ ดังนั้น ถ้าจะถามว่าบูเช็คเทียนเนี่ย อันนี้คืออาจจะเป็นแบบคิดไปเองอะเนาะป่วยหนักแล้วตอนนั้น ถามว่าในตลอดวิถีชีวิตของท่านประวัติของท่านนี้เนี่ยโหดเหี้ยมมากใจคอโหดเหี้ยม โอ้แต่สนใจอยากศึกษาธรรมะ ไม่รู้ว่าอารมณ์อะไรถึงอยากศึกษาธรรมะมีการเชิญภิกษุหลายรูปเลยนะที่มีชื่อเสียงเนี่ยเข้าวังเพื่อที่มาสอนธรรมะเทศนาธรรมให้ฟัง แล้วก็ตัวท่านเองในเรื่องของบำรุงพุทธศาสนานี้เนี่ยก็เข้มแข็งแข็งขันมาก มันอารมณ์อะไรอะ มันเหมือนกับบุคลิกเนี่ยสองมาตรฐานสองบุคลิกที่มันขัดแย้งกัน บุคลิกหนึ่งก็เหมือนกับฝ่ายธรรมบุคลิกหนึ่งนี่ก็โหดเหี้ยม ดังนั้นเนี่ยก็เลยคิดเอาเองว่าไอ้ที่เขาทำนุบำรุงพุทธศาสนาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการยึดติดบุญมากกว่า จะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับ เอาละทีนี้ ในเรื่องของเริ่มต้นของว่าด้วยหมวดธรรมพิทักษ์ ปีเสินหลงที่1 15ค่ำเดือนอ้าย เดือนอ้าย อ้ายนี้ก็คือเป็นโตหมายถึงว่าโตหมายถึงปีที่1นะครับเดือนอ้ายเดือนที่2ก็เรียกว่าเดือนยี่นะครับ พระมหาจักรพรรดินีเจ๋อเทียนและพระมหาจักรพรรดิจงจงก็มีราชโองการ ส่งให้กับท่านพระธรรมจารย์ฮุ่ยเหนิงโดยมีเขียนไว้อย่างนี้ว่า เนื่องจากข้าพเจ้าได้นิมนต์พระราชเถราจารย์ฮุ่ยอัน และ อาจารย์เสินซิ่ว เข้าในวังเพื่อรับการถวายภัตตาหารและหากยามที่ได้ว่างจากราชกิจก็จะได้ขอศึกษาในหลักธรรมของแต่ละยานแต่อาจารย์ทั้งสองต่างปฏิเสธและแนะนำว่าพระธรรมจารย์ฮุ่ยเหนิงแห่งทักษิณคือผู้ที่ได้รับพระธรรมและจีวรจากพระธรรมจารย์หงเยิน อีกทั้งยังได้ถ่ายทอดตราประทับจิตแห่งพุทธะจึงควรที่จะศึกษากับท่านพระธรรมจารย์มากกว่าและวันนี้ข้าพเจ้าก็ได้ส่งขันทีที่ชื่อว่าเซียเจียน นำพระบรมราชโองการมานิมนต์พระคุณท่านจึงหวังให้พระคุณท่านโปรดเมตตาอนุเคราะห์ด้วยการรีบเดินทางเข้า โดยด่วนนี่คือเป็นเนื้อหาของพระราชโองการ